สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ดวงมหาอุดเกษตราธิบดี ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดเรื่องดวงดาวพุธที่ย้ายกลับเข้าเรือนเกษตรเป็นมหาอุด มีราศีที่ดวงดีขึ้นแล้วก็มีเงินเข้าด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับดาวพุธที่ย้ายเข้าราศีกันได้ตำแหน่งดีอย่างเกษตราธิบดีและมหาอุด เพราะฉะนั้นจะมีราศีไหนบ้างที่ได้รับผลจากการย้ายที่ดาวพุธย้ายในครั้งนี้ค่ะ ดาวพุธย้ายเข้าราศีกันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ในทางโหราศาสตร์ทำให้มีพลังมากกว่าปกตินะคะ แล้วก็จะยาวอยู่อย่างนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมค่ะ ดังนั้นมาร่วมลุ้นกันนะคะ ว่าแต่ละราศีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ลัคนาราศีเมษนะคะ ถึงจะหงุดหงิดคนอื่นแค่ไหนก็อย่าเพิ่งปากไวพูดไม่คิด เพราะว่าช่วงนี้ชาวเมษมีเกณฑ์ใช้คำพูดเชื่อเฉือน พูดแรงไปขัดหูคนอื่นจนทะเลาะกับพี่น้องผองเพื่อนได้ง่ายมากๆ และบางคนก็อาจจะเป็นร้อนใน มีแผลในปาก ปวดฟันได้ด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ จะอยู่ในโหมดวางแผนเดินทาง ไม่แน่ว่าจะได้ไปเที่ยว หรือว่าไปทำงานที่เพิ่งได้รับมอบหมายมาหมาดๆ หรือว่ามีโปรเจกต์ร่วมกับรุ่นน้อง ซึ่งก็ช่วยให้มีรายได้เสริมเข้ามามากขึ้นด้วยค่ะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของการทะเลาะกับคนอ่อนวัยกว่าไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะมีโชคจากการเดินทางในครั้งนี้ด้วยค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีเมถุน สภาพจิตใจที่เคยเซ็งๆจะหายไป ความมั่นใจกลับมา แล้วก็มานั่งคิดวางแผน หาวิถีทางที่จะช่วยยกระดับชีวิต ให้ตัวเองดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อให้ก้าวหน้ากว่าที่เป็นอยู่ คนที่ไม่เคยมีบ้านก็อยากจะซื้อบ้านขึ้นมา ไม่มีรถก็อยากจะซื้อรถ เป็นช่วงที่เริ่มอยากมีสมบัติเป็นของตัวเองค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ มีเกณฑ์เดินทางกระทันหัน หรือว่าวางแผนไปเที่ยวต่างจังหวัด ต่างประเทศกับพี่น้องเพื่อนฝูง ได้ติดต่อพบปะผู้คนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ ก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เงินอีกแล้วล่ะค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ มีเงินเข้ามามากขึ้น ซึ่งเป็นไปได้ทั้งเงินพิเศษจากหน้าที่การงาน เงินโบนัส เงินปันผล เงินที่มีคนมาให้กู้ หรือว่าไปกู้ยืมเข้ามา หรือว่าได้โชคจากการเสี่ยง ทำให้หมุนเงินได้คล่องขึ้นมากกว่าเดิม บางคนอาจจะเจอช่องทางหารายได้ใหม่ๆ แต่ก็ยังต้องเจอปัญหาทะเลาะกับคนที่บ้าน เพราะเรื่องเงินด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกันค่ะ ได้ทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้น คนเบื่องานเริ่มคิดหาทางโยกย้าย ส่วนใครที่ก่อนหน้านี้เจอปัญหาเรื่องงานก็จะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ เตรียมรอรับงานใหม่ไว้ได้เลยนะคะ ซึ่งเหนื่อยแน่นอน เพราะว่างานค่อนข้างหนัก แล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ คุณต้องเป็นคนไปควบคุมงาน หรือว่าลงมือทำเองเกือบจะทั้งหมด ไว้ใจใครไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีตุลค่ะ เมื่อจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ควรใช้คำพูดที่อ่อนน้อมถ่อมตนสักหน่อยนะคะ อย่าไปพูดคำเทียงคำ หรือว่าพูดตรงเกินไป แต่ไม่ถนอมน้ำใจคนฟัง เพราะนอกจากเขาจะไม่ support เราแล้ว ยังจะเหม็นหน้าอีกต่างหากด้วยค่ะ ส่วนคนทำธุรกิจออนไลน์ช่วงนี้ก็จะได้ลูกค้าจากการบอกต่อมากขึ้นนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพิจิกค่ะ มีอาการปวดท้องกรดไหลย้อนท้องเสียมากวนใจเล็กๆน้อยๆ แต่ป่วยไม่หนักนะคะ เดี๋ยวก็หาย ส่วนใครที่ก่อนหน้านี้มีอาการป่วยอยู่แล้ว ช่วงนี้สุขภาพจะเริ่มดีขึ้น บางคนจะได้โชคจากการเดินทางไกล แล้วก็ได้เงินได้ลาภจากการรู้จักพูดด้วยค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ มีโอกาสได้ทำงานใหญ่ ต้องร่วมมือกับคนกลุ่มใหญ่ แม้จะขัดแย้งกันบ้างในเรื่องของความคิดเห็น แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนความรักนะคะ ใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนน่าสนใจ ที่เคยไม่ชอบหน้ากันมาก่อน ส่วนใครมีคู่แล้วดูเหมือนว่าแฟนจะพกความมั่นใจมาเต็มร้อย ถ้าขัดใจกันคงได้ทะเลาะกันยาวเลยค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ มีเรื่องที่ทำให้คนอื่นเข้าใจเราผิด ถูกดิสเครดิต ถูกเมาส์เสียหายหาย บางคนอาจได้ทะเลาะกับหัวหน้า เจ้านาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ดังนั้นช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้ระวังและก็รอบคอบมากๆ ทั้งในเรื่องของคำพูด เอกสารสัญญา จะได้ไม่มีช่องให้โดนเล่นงานได้นะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ ช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องของปาก ฟัน แล้วก็อวัยวะภายในช่องท้อง เช่น เผลอไปเคี้ยวของแข็งๆจนเจ็บฟัน ฟันหัก หรือว่ากัดลิ้นกัดปากตัวเองกลายเป็นแผลในปาก แล้วตอนจะรับประทานอะไรก็ให้ดูดีๆนะคะ ว่าสุกหรือเปล่า สะอาดหรือเปล่า จะได้ไม่ต้องทรมานกับอาการท้องเสีย ส่วนใครที่มีโรคประจำตัวก็ยังต้องระวังโรคเก่ากำเริบด้วยค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ ใครมีคู่แล้วจะได้ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว คิดจะซื้อบ้านซื้อรถ หากก่อนหน้านี้ทะเลาะกันอยู่ก็จะได้กลับมาคุยกันดีๆอีกครั้ง ส่วนใครโสดอยู่ ญาติพี่น้องอาจชักนำคนถูกใจมาให้ ถ้าตกลงปลงใจก็น่าจะได้คบกันไปยาวๆ เพียงแต่เขาหรือเธอเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ ชอบใช้จ่ายตามใจตัวเอง หรือว่าเอาไปลงทุนทำนู่นทำนี่จนหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงตั้งแต่บัดนี้ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ